การ ร่วมมือกันระหว่างสมาชิก ส่วนทีมที่ด้อยประสิทธิภาพ สมาชิกถูกสั่งให้ปฏิบัติตามเป้าหมาย ซึ่งมีลักษณะเอื้อให้สมาชิกแข่งขันและฉกฉวยโอกาส ซึ่งทีมที่ด้อยประสิทธิภาพนั้นก็คืออย่างเช่น อย่างเช่นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมติว่า ถ้ามีการแข่งขันกัน มีการแข่งขันกันใน ลูกน้องนี้นะครับ ก็จะเกิดให้งานของเราด้อยประสิทธิภาพ แล้วก็ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือทีมงานที่มีประสิทธิภาพนั้นนะครับ เช่นมีการกระจายอำนาจให้สมาชิกอย่างเท่าเทียมกัน ที่มาของอำนาจคือศักยภาพของสมาชิกและข้อมูล ส่วนทีมงานที่ด้อยประสิทธิภาพ มีการกระจายอำนาจตามความพอใจ ที่มาของอำนาจคือตำแหน่งทุกคนต้องเชื่อฟังผู้มีตำแหน่งเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นผู้บริหารนะครับ มีนโยมีนโยบาย รับสมัคร พนักงานเข้าทำงานนี่นะครับ ก็คือมอบอำนาจให้กับ ฝ่ายบุคคลนะครับ หรือผู้บริหารฝ่ายบุคคล แล้วก็ส่วน